ถึงแม้เราจะมีมาตรการนะครับใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างที่เข้มข้นแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ภูมิคุ้มกันเราขึ้นนะครับ ทางเดียวที่เราจะรอดได้นะครับก็คือการฉีดวัคซีนการฉีดวัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนถ้าเกิดว่าเราได้รับวัคซีนได้เร็วและสร้างภูมิคุ้มกันนะครับบางชนิดสองครั้งนะครับบางชนิดหนึ่งครั้งนะครับถึงแม้ว่าจะลดอัตราการติดเชื้อไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนมากก็จะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะลดความรุนแรงของเชื้อได้นะครับเช่นลดการเกิดปอดอักเสบติดเชื้อลดการแอดมิชชั่นนะครับลดการนอนเวลานอนในโรงพยาบาลลดการเข้า ไอ ซี ยู และที่สำคัญที่สุดคือลดอัตราการตายครับก็อยากจะเชิญชวนให้ พี่ๆน้องๆนะครับประชาชนทั้งหลายนะครับมาฉีดวัคซีนนะครับกันเยอะๆนะครับเพื่อเราจะได้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับแล้วเราจะได้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันแต่ถ้าจะมาฉีดวัคซีนเนี่ยขอให้มั่นใจนะครับว่าหมอจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ผลข้างเคียงอะไรที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น